กล่าวสวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารัก ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เต้คุงก็จะมานำเสนอ ใน topic ที่ว่า ความสุขทางโลกเป็นของชั่วคราว ถ้าจะสุขให้ยาวๆ ต้องความเป็นความสุขทางธรรมนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ความสุขทางโลกนะครับ ก็คือ บ้าน รถ เสื้อผ้า ของแต่งบ้านต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นความสุขทางโลก ซื้อมาใหม่ๆ มันก็ มีความ เห่อ นะครับ โอ้ บ้านหลังนี้สวยจังเลย รถคันนี้งามจังเลย เสื้อผ้าอาภรณ์ สวยจังเลย อาหารน่าทานจังเลย อะไรประมาณนี้ครับ มันก็ประเดี๋ยวประดาว และมันก็เบื่อนะครับ สู้ความสุขทางธรรมไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ ทาน ศีล และ ภาวนาครับ นี่แหละครับ ก็คือ ความสุขทางโลกเป็นของชั่วคราว ถ้าจะสุขให้ยาวๆ ต้องความสุขทางธรรมนะครับ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ เต้คุงสวัสดีครับ บ๊ายบาย